สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 61 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อลองเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCOIN 2533 นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะพี่นะเดี๋ยววันนี้ลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรรายการที่1เลยนะพี่นะ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อโสธร ได้มาแบบนี้นะพี่นะฝาด้านหน้าไม่มีนะพี่นะผมว่าจะหาใส่ให้ของผมก็ไม่มีเหมือนกันนะได้มาแบบนี้เลยเป็นปี29ไหมด้านหลังก็จะเป็นโค้ด29อ่ะ ผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ย เนื้อหาเก่าๆดีนะพี่นะเนี่ย ครับ เนื้อหาเก่าดีนะพี่นะ เนี่ยเป็นปี29หรือเปล่านะด้านหลังก็ มีตอกไว้29อ่ะ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูนะพี่นะ ไหนๆก็ฝาเปิดแล้วนะพี่นะ จะเป็นอุดกิ่งนะครับ นี่จะเป็นอุดกิ่งนะนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์ที่โทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ก้นอุดกิ่งนะ กิ่งยังดังอยู่นะครับผมนี่องค์นี้รายการที่1นะพี่นะนี่ครับ นี่ครับรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดปี2563นะ เห็นเหรียญสวยดีนะพี่นะเนี่ยเป็นปี2563ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า เหรียญรุ่นอะไรอะเนี่ย ด้านหน้านี้จะเป็นหน้ากากนะพี่นะเนี่ย เหรียญสวยดีนะพี่นะเนี่ยครับ เป็นปี63เป็นปีทันหลวงพ่อนะพี่นะ เนี่ยเป็นปี63นะ นี่ครับ เนี่ย เลขโค้ด741นะพี่นะนี่ครับ เนี่ยเหรียญเนื้อหาสวยดีนะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานแบบนี้นะครับองค์นี้รายการที่2นะเหรียญหลวงพ่อพัดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3รายการที่3นี่จะเป็น หลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ นี่ หลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์องค์นี้ก็เลี่ยมมาพร้อมใช้เลยนะครับ นี่เนื้อกระเบื้อง หลังคาโบสถ์ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เหมือนกันแต่องค์นี้จะได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเขาแบบนี้เลย นี่ องค์นี้รายการที่4นะ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่4ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่4นะนี่ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะเป็นเหรียญเสมา เดี๋ยว แกะฟังหน่อย อ่ะนี่ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่ตรงนี้รายการที่5นะครับ นี่ น่าจะเป็นปี61นะเพราะว่าเขาต่อโค้ด61ไว้ครับเนี่ยเป็นปีพศใหม่นะ นี่ปี61นะครับ นี่มาพร้อมกล่อง เดิมๆแบบนี้เลยนะเหรียญนี้รายการที่5นะครับ น่าจะเป็นปี61นะพี่นะ นี่ รายการที่5ครับผม นี่เดี๋ยวเซมาหลวงปู่ทวดด้านหลังอาจารย์ทิมนะครับนี่รายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกปี63นี่รุ่นรวยมหาทรัพย์ รวยมหาทรัพย์ นี่น่าจะเป็นถุงซีลเดิมๆเลยนะเนี่ย นะครับ ตรงนี้รายการที่6นะ นะครับ นี่ ถุงซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะ นะครับ นี่ เป็นปี63นะ รุ่นรวยมหาทรัพย์ น่าจะเป็นซีลเดิมๆเขาเลยนะเนี่ยนะครับองค์นี้รายการที่6นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็รวยครับผม นี่รายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7นี่ผมได้มาแบบนี้องค์นี้แบบโคตรคลาสสิกเลย ได้เป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะและด้านในก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมแล้วก็เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพ อะไรมั่งไม่รู้นะเนี่ยผมให้ไปหมดนี่เลยนะผมได้มาแบบนี้เลย แล้วองค์นี้คือ จะพิเศษตรงที่ว่าเป็นหลังแบบเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอนะนี่เพิ่งเคยเจอองค์แรกนะครับแบบว่าที่เป็นหลังแบบแบบนี้นะหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนี่ย รายการที่7นะรายการนี้เผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม นี่เห็นไหม เนี่ยด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้ นะครับเนี่ยองค์นี้รายการที่7นะผมให้เป็นไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ยกกล่องไปแบบนี้เลยรายการที่7นะพี่นะรายการนี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่8เหรียญหลวงพ่อเกษมปี18นะครับ นี่ รายการที่8นะ นี่ องค์นี้รายการที่8ครับผม ต่อไปเป็นล็อกเก็ต เซียนแปะองค์ลงสีรายการที่9นี่ ล็อกเก็ต เซียนแปะลงสีรายการที่9นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่9ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับผม นี่ รายการที่10เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่10ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทอง ผมจำวัดไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกกันตามตรงเลยนะแต่ผมได้มาแบบนี้เลย นี่ <coughs> พิเศษตรงที่ว่า อะไรอ่ะเขาเรียกรอยจานนะเนี่ย ผมจำวัดไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรอ่ะผม เจ้าของเขาบอกมาอยู่หลวงพ่อทองนะพี่นะ เนี่ย เขามีรอยจานนี่เลย นี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเช่ามาราคานี้หรือเปล่านะ350นะครับ เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะพี่นะ เนี่ย องค์เนี้ยหมายเลข11นะครับนี่ <coughs> ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะนี่หมายเลข11ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12หมายเลข12นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนี่พร้อมเลี่ยมแบบว่าสวยๆมาเลยนะ นี่ครับ นี่เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ นี่ครับ เนี่ยเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นปีพ.ศ.ใหม่นะเป็นปี65นะครับนี่มีเลขโค้ดนี่ดูตรงนี้นะเป็นปี65นะ นี่รุ่นรวย100ปีนะครับนี่ ครับมีโค้ดตรงข้างบนด้วยนะ นี่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ องค์นี้ครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยสวยๆครับผมหมายเลข12ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13 13นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระพิธีไหว้ครูเดี๋ยวผมดูพศให้นะ ปีน่าจะเป็นปี41นะพี่นะ เป็นเหรียญลงยาแบบเนี้ย เนี่ยเหรียญลงยาหลวงพ่อเปิ่นนั่งหน้าเสือแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย พิธีไหว้ครูวัดบางพระนครปฐมปีน่าเป็นปี41หรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เขาเลี่ยมใช้นะพี่นะดูดิ แขวนจนพลาสติกแบบว่าแตกลายงามหมดแล้วนะ องค์นี้หมายเลข13ครับผมนี่ดูเขาน่าจะเลี่ยมคู่กับอะไรนี่เห็นไหมเนี่ย องค์นี้ครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม พระสมเด็จหมายเลข14จะเป็นพวกรุ่น100ปีพวกอะไรงั้นนะพี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรุ่นอะไรอ่ะแต่น่าเป็นพวกวัดระฆังอ่ะเนี่ย มีตอกตาวัดแบบนี้นะ นี่รอยสับรอยตัดนะ นี่ก็จะมีเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลข14ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หงหมายเลข15เหรียญหลวงปู่หงหมายเลข15นะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้หลังพระพิฆเนศนะ นี่ หลังพระพิฆเนศแบบนี้นะ หมายเลข15ครับผมเหรียญหลวงปู่หง ต่อไปเป็นหมายเลข16หมายเลข16จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9แต่ สภาพแบบว่าเขาน่าจะเก็บไม่ค่อยดีได้มาแบบนี้เลย เป็นปี05นะ นี่ หมายเลข19ครับผม นี่ เหรียญนี้หมายเลข16ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9รุ่นเดียวกันนะเนี่ยจะเป็นปี05เหมือนกันแต่สภาพแบบว่าไม่ค่อยสวยนะพี่นะ แต่ถ้าพี่ท่านใดชอบแบบว่าสไตล์คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะพี่นะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่17ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18 18เนี่ยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรีนะ นี่รายการที่18ครับผม เหรียญหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัวครับผม นี่ครับรายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19จะเป็นปู่ทวด หลังหนังสือครับผมนี่ ปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่19นะครับ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่19นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่20จะเป็นปิดตาเม็ดบัวหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นี่ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกรายการที่20นะเป็นปิดตาเม็ดบัวครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่21จะเป็น นางพญาหลังอุหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ รายการที่21นางพญาหลังอุหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่ครับรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22ผมได้เหรียญจุฬาลงกรณ์หลังป่าพ่อมาแบบนี้นะเนี่ย ได้มาแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ ด้านหลังจะเป็นป่าพ่อแล้วนี่ มา เนี่ย เป็นเหรียญสไตล์แบบนี้เลยนะ องค์นี้ครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรายการที่23นี่ เป็นเหรียญมังกรคู่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรายการที่23นะ นี่ครับองค์นี้รายการที่23ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่24จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดห้วยมงคลครับผม นี่ จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดห้วยมงคลรายการที่24นะนี่นะ วัดห้วยมงคลนะแต่ไม่มีกล่องนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยเปลือยๆแบบนี้ นี่ องค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็นรายการที่25จะเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับผม นี่รูปหล่อพ่อท่านคล้าย วัดสวนขันรายการที่25นะครับ นี่ครับ รูปหล่อพ่อท่านคล้าย วัดสวนขันครับผมรายการที่25นะ ต่อไปเป็นรายการที่26นี่จะมาเป็นถุงซองเดิมๆแบบนี้เลยสมเด็จหลวงปู่ทวดยสสผมก็ไม่รู้ว่าเขาย่อมาจากอะไรอะ รุ่นลือฤทธิ์นะพี่นะนี่ ปี2555นะครับได้เป็นถุงเดิมมาแบบนี้เลยนะ องค์นี้รายการที่26นะ นี่ครับ นี่ รายการที่26ครับผมนี่ นะครับได้มาเป็น ถุงซองเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับรายการที่26นะ ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็น เหมือนไปทางอะไรนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะองค์เล็กๆนะผมต้องใส่ถุงไว้อะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เนี่ย องค์นี้รายการที่27นะ เหมือนคล้ายๆพวกพิจิตรเม็ดข้าวเม่าอะไรเงี้ยนะพี่นะ เนี่ย นะครับเนี่ยรายการที่27ครับผมต้องใส่ถุงซีลเอาไว้เดี๋ยวจะหาไม่เจอเอานะพี่นะ นี่รายการที่27นะครับนี่ ต่อไปเป็นพระนาคปกรายการที่28นาคปกรายการที่28นาคปกเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย นะฮะเก่าๆแบบนี้นะข้างหลังก็เป็นตาคุดแบบเนี้ย นะครับ นี่ เนี่ยจะเป็นนาคปกแบบนี้นะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่28นะพี่นะ นี่ครับรายการที่28แล้วก็รายการที่29วันนี้ผมได้สร้อยมานะได้สร้อยมา สวยนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะครับเป็นสร้อย3ห่วงนะความยาว สวมคอได้อะผมว่าประมาณ24นิ้วนะเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะดูดิแล้วว่าเส้นหนาๆแบบนี้เลย ถ้าไปซื้อใหม่ก็หลายร้อยนะ เขาเรียกอะไรเป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรนะเนี่ย เป็นสร้อยแบบเนี้ย เนี่ยผมได้มานะพี่นะ เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะพี่นะถ้าไปซื้อใหม่ก็น่าจะหลายร้อยนะครับเนี่ยเป็นห้อย3ห่วงนะนี้2แล้วก็ตรงกลาง1นะนี่ ยังดียังใหม่ๆอยู่เลยนะ ผมว่ายังใหม่ๆอยู่เลยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะสร้อยเส้นนี้ก็รายการที่29นะครับความยาวผมว่าประมาณ24นิ้วนะสวมหัวสบายครับผมเนี่ยรายการที่29 ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30ก็จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะนี่เป็นพระผงสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่30นี่ครับเป็นพระเนื้อผงสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะ นี่ ครับ ข้างหลังก็จะเป็นอะไรคาถาชินบัญชรใช่ไหมนี่คาถาชินบัญชรนะพี่นะนี่ องค์นี้รายการที่30ครับผม นี่ ผมกล่องแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่รายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ